สนับสนุนรายการโดยกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานกกพ.การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับพลังงานไทยใหญ่อุดมกับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะวันนี้จันทร์ที่ 13 ตุลาคมนะคะไปดูการสร้างความสุขยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวบ้านกันค่ะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะขยายเขตระบบไฟฟ้าให้แก่ครัวเรือนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ภายในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกรุงหมู่ 7 ตำบลปากหมากอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะด้วยสภาพภูมิประเทศที่ลายล้อมด้วยป่าไม้ภูเขาจึงเป็นอุปสรรคในการปักเสาพาดสายการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคต้องใช้ความพยายามในการปักเสาพาดสายให้ประชาชนได้มีกระแสไฟฟ้าใช้ หมู่ 7 ตำบลปากหมากอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกรุงที่นี่มีประชาชนอยู่อาศัยจำนวน 132 ครัวเรือน กว่า 40 ปีแล้วค่ะที่ประชาชนที่นี่ไม่มีไฟฟ้าใช้ต้องอาศัยแสงสว่างจากเครื่องปั่นไฟหรือไม่ก็โซลาร์เซลล์เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ห่างไกลและกระจายความเจริญอย่างทั่วถึงทุกภูมิภาคการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจึงได้ดำเนินการขยายเขตระบบไฟฟ้าให้กับครัวเรือนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ได้ดำเนินการปักเสาพาดสายระยะทางกว่า 10 กิโลเมตร ปัจจุบันประชาชนในพื้นที่แห่งนี้กว่า 132 ครัวเรือนได้มีไฟฟ้าใช้อย่างทั่วถึงและครอบคลุมทุกครัวเรือนสร้างความสุขและรอยยิ้มให้ประชาชน
ก็ได้ประสานงานกับไฟฟ้าก็ได้เริ่มดำเนินการนะครับเมื่อวันที่ 30 มิถุนาที่ผ่านมานะครับเริ่มปักเสาพาดสายมาจนถึงขณะนี้ครับต้องขอขอบคุณนะครับทางการไฟฟ้านะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหัวหน้าอุทยานนะครับซึ่งทำให้ชาวบ้านในบริเวณนี้นะครับได้รับความสะดวกลูกๆนักเรียนนะครับที่อยู่ในบริเวณแห่งนี้นะครับได้มีการสื่อสารอินเทอร์เน็ตนะครับในการสื่อการเรียนการสอนนะครับ
โอ้ทุกคนตื่นเต้นดีใจบอกไม่ถูกว่าดีใจขนาดไหนรู้แต่เพียงว่าคือความหวังคือการรอคอยไม่นึกว่าเขาจะเข้ามาทำในที่อุทยานที่พวกเราอยู่ขอบคุณการไฟฟ้านะคะที่ทำให้พวกเราได้พบแสงสว่าง
ท่านผู้ชมคะโครงการนี้เป็นเสมือนพลังแห่งการพัฒนาชุมชนห่างไกลที่จะเปลี่ยนแปลงและสร้างโอกาสทางการศึกษาของเยาวชนสร้างความปลอดภัยและสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้ชุมชนต่อไปค่ะ พาท่านผู้ชมมาดูนโยบายพลังงานที่จะช่วยลดค่าใช้จ่ายให้ประชาชน ไม่ว่าจะเป็นค่าไฟค่าน้ำมันค่าก๊าซหุงต้มนะคะค่าไฟงวดที่ 1 ปีหน้ามกราคมกุมภามีนาเมษานะคะรัฐมนตรีพลังงานบอกว่าพยายามให้ลดลงกว่าค่าไฟงวดปัจจุบันค่ะ การใช้พลังงานสะอาดในทุกภาคส่วนนะคะทั้งชุมชนเกษตรกรครัวเรือนภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมเดินหน้าสร้างสังคมคาร์บอนต่ำมีทั้งมาตรการระยะสั้นแล้วก็รวมถึงวางโครงสร้างพื้นฐานระยะยาวนะคะคาดหวังว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้กว่า 700,000 ล้านบาทและเกิดการจ้างงาน 16,000 อัตราลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้กว่า 10 ล้านตันต่อปีค่ะ คุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานพร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงเปิดกระทรวงพลังงานแถลงนโยบายสำคัญที่ต้องเร่งผลักดันให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลผลักดันโครงการ Quick Big Win ด้านพลังงานสร้างรายได้ลดรายจ่ายด้านพลังงานภาคประชาชนพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับโซลาร์ฟาร์มชุมชน 1,500 เมกะวัตต์นะคะที่เอกชนเป็นผู้ลงทุนครัวเรือนในย่านนั้นนะคะจะได้ใช้ไฟฟ้าที่ถูกลงด้วยค่ะ
มีโซลาร์ฟาร์มสำหรับชุมชนนะครับ 1,500 เมกะวัตต์ โครงการสูบน้ำเพื่อเกษตรกรนะครับ 1,200 ระบบ มาตรการลดหย่อนภาษี การติดตั้งโซลาร์สำหรับครัวเรือนนะครับ แล้วก็ การที่เราจะเร่งอนุมัติโซลาร์ลอยน้ำนะครับของกฟผ.ในส่วนของโซลาร์ฟาร์มสำหรับชุมชนตั้งเป้าไว้นะฮะ 1,500 เมกะวัตต์ ขนาดจะไม่เกิน 10 เมกะวัตต์ต่อชุมชน คาดว่าจะมีการดูเรื่องกฎเกณฑ์ มีเรื่องของการขออนุมัติ แล้วก็ประกาศรับซื้อได้ภายในเดือนพฤศจิกา ซึ่งมันก็จะทำไปจนครบ 1,500 ประโยชน์ที่ได้รับนะครับ ก็คือโครงการนี้ เมื่อเกิดขึ้นที่ชุมชนที่ใดนะครับ ก็ชุมชนนั้นก็จะ ได้ใช้ไฟจากโซลาร์ฟาร์มในราคาที่ถูกลง โมเดลก็คือว่าชุมชนจะจับกับภาคเอกชน คนลงทุนคือเอกชน แต่ก็มีเงื่อนไขในการขายไฟในราคาที่กำหนด ซึ่ง คงจะต่ำกว่าตัวราคาเฉลี่ย 3 บาทกว่าที่ว่าเมื่อ เอกชนดำเนินการแล้วมีผลประกอบการเนี่ยตัวกำไรส่วนหนึ่งนะฮะก็จะปันกลับไปที่ชุมชนนั้นๆ ให้ชุมชนก็ต้องมีส่วนร่วม ในการบริหารด้วย เราคาดว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ประมาณ 30,000 ล้านทั้งโครงการนะฮะ 30,000 ล้านบาททั้งโครงการ แล้วก็ลดก๊าซ CO2 ได้ 0.8 ล้านตัน ต่อปีนะครับ คาดว่าจะเกิดการสร้างงานประมาณ 1,600 ตำแหน่ง
ช่วยเกษตรกรลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานด้วยโซล่าสูบน้ำเพื่อการเกษตรค่ะ
โครงการโซล่าสูบน้ำเพื่อเกษตรกรนะครับ อันนี้ก็เป้าหมาย รวม 1,200 ระบบนะฮะครอบคลุม 700,000 ไร่นะครับอันนี้รัฐบาลต้องออกเงินแล้วถามว่าเงินมาจากไหนก็มาจากสองแหล่งนะมีกองทุนพัฒนาไฟฟ้ากับกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานลักษณะโครงการก็เป็นการเข้าไปลงทุนตัวโซล่า สูบน้ำให้กับเกษตรกรนะฮะเขาจะได้สามารถบริหารจัดการน้ำได้โดยไม่มีภาระต้นทุนที่สูงประโยชน์ที่จะได้รับนะครับก็ลดค่าพลังงานประมาณ 1,500 บาทต่อไร่ต่อปีแล้วก็สามารถลด CO2 ได้ 0.06 ล้านตันต่อปีนะครับกระตุ้นเรื่องการลงทุนประมาณ 12,500 ล้านบาทกำลังการผลิตจากพลังงานก็ได้ประมาณ 87.5 เมกะวัตต์นะครับ
ครัวเรือนที่ติดตั้ง solar rooftop นะคะสามารถนำค่าติดตั้งนั้นมาหักค่าลดหย่อนภาษีได้ถึง 200,000 บาทค่ะ
ภาคครัวเรือนและเป็นการติดตามและก็เร่งรัดการออกประกาศลดหย่อนภาษีเวลาติดตั้งโซล่าก็สามารถเอาค่าใช้จ่ายการติดตั้งมาหักภาษีได้ไม่เกิน 200,000 บาท ต่อครัวเรือนตั้งเป้าไว้ว่าจะมีผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ย 90,000 ครัวเรือนคาดว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจประมาณ 20,000 ล้านบาทนะครับลดการปล่อยได้ 0.28 ล้านตันคาร์บอนต่อปีลดการใช้ไฟฟ้า 585 ล้านหน่วยต่อปีนะครับแล้วก็เกิดการสร้างงานมากกว่า 450 ตำแหน่งนะครับ
โซล่าลอยน้ำในเขื่อนนะคะต้องบอกว่าเป็นต้นทุนค่าพลังงานสะอาดที่ถูกนะคะก็จะมีโซล่าในเขื่อนนะคะ 1,638 เมกะวัตต์ค่ะ
เป็นผลดีโดยรวมต่อค่าไฟอันนี้คือที่จะทำเลยนะครับการผลิตไฟฟ้ารวมเนี่ย 1,600 เมกะวัตต์นะครับกระตุ้นเรื่องการลงทุนก็ประมาณ 50,000 กว่าล้านลดการปล่อย CO2 ได้ 0.8 ล้านตันต้นทุนของโซล่าต้นทุนตัวนี้จะต่ำพอมาเข้าระบบก็ช่วยให้ค่าไฟ โดยเฉลี่ยเนี่ยลดลงนะครับ
Direct PPA 2,000 เมกะวัตต์นะคะจะเกิดขึ้นรองรับอุตสาหกรรม Data Center คาดว่าจะเสนอกบง.ได้ภายในเดือนพฤศจิกายนปีนี้ค่ะ
ตัว Direct PPA นะครับ 2,000 เมกะวัตต์เนี่ยก็คุยกับทางกกพ.แล้วก็จะเร่งรัดให้เสร็จให้มีกฎเกณฑ์ออกมาพร้อมที่จะเปิดรับได้ภายในสิ้นปีนี้นะครับรองรับอุตสาหกรรม New S Curve ของบ้านเราก็คือ Data Center นะครับอีกอันหนึ่งก็คือพัฒนาระบบ ไฟฟ้าเพื่อที่จะรองรับ ในพื้นที่ EEC นะครับ Direct PPA เป้าหมายนะครับก็จะพิจารณาร่างให้เสร็จภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ Data Center เนี่ยเขาเล็งพื้นที่ของประเทศไทยก็เราจะคาดว่ากระตุ้นเศรษฐกิจได้ประมาณ 65,000 ล้านบาทลดการปล่อย CO2 1.66 ล้านตันคาร์บอนแล้วก็ คิดเป็นกำลังการผลิตไฟฟ้าทดแทนประมาณ 2,000 เมกะวัตต์
ของหลักเกณฑ์นะครับเรื่องของ Direct PPA เนี่ยเป็นการอนุญาตให้ใช้สายส่งนะครับจากต้นทางที่ผลิตไฟสีเขียวนะครับไปสู่ปลายทางก็คือผู้ใช้ Data Center ตอนนี้เขาต้องการใช้ไฟซึ่งมีทั้งส่วนที่เป็นไฟ brown นะครับก็คือไฟที่เป็นฟอสซิลปกตินะครับกับไฟที่เป็นสีเขียว การเตรียมเรื่อง Direct PPA ก็คือเพื่อที่จะรองรับว่าในอนาคตเนี่ยคนที่ต้องการสวิตช์แล้วก็เพิ่มการใช้ไฟสีเขียวเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะใช้สายส่งตัวนี้ในการที่จะคิดค่าอัตราสายส่งนะครับในเรื่องของหลักเกณฑ์เนี่ยเราก็ได้เปิดรับฟังอยู่ตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 10 ตุลาคมเราก็มีการรับฟังจากทั้งนักลงทุนด้วย แล้วก็รวมถึงการไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็ผู้ที่จะเข้ามาลงทุนต่างๆเนี่ยว่าเขามีความต้องการอย่างไร
Net Zero ประเทศไทยนะคะขยับขึ้นมาเป็นปีคศ 2050 นะคะเร็วขึ้นถึง 15 ปีนะคะนอกจากเร่งส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาดแล้วนะคะการดักจับและกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่า CCS ก็จะเกิดขึ้นค่ะ
ปรับเรื่องการใช้พลังงานแล้วปรับเรื่องการผลิตแล้วยังไงเนี่ยมันก็จะต้องมีการปล่อยคาร์บอนเหลือออกมาอยู่ดีพยายามดักแล้วก็เอาไปเก็บนะฮะอัดกลับเข้าไปในใต้ดินนะครับพื้นที่ที่ใช้ก็จะเป็นในอ่าวไทยนะครับมันต้องมีการสำรวจพยายามดำเนินการนะครับร่วมกับญี่ปุ่นเอาเรือเข้ามาทำเขาเรียก seismic เพื่อจะให้เห็นโครงสร้างใต้ดินเนี่ยซึ่งถ้าแอ่งนี้เนี่ยครับที่เราจะทำเนี่ยก็จะสามารถกักเก็บคาร์บอนได้ประมาณ200กว่าล้านตันต่อปี
ท่านผู้ชมคะกระทรวงพลังงานก็คาดหวังว่านโยบายเหล่านี้นะคะจะช่วยลดรายจ่ายด้านพลังงานเกิดการลงทุนกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยค่ะ เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาค่ะ
จากวันแรกที่แสงไฟสว่างขึ้น สู่วันนี้ที่พลังงานสะอาดขับเคลื่อนชีวิต ทุกเจเนอเรชันเติบโตภายใต้แสงสว่างเดียวกัน PEA เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบเรียลไทม์ เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน ที่ไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลแค่ไหน แสงสว่างยังคงเชื่อมถึง เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน ก้าวเข้าสู่ 65 ปี PEA พลังแห่งอนาคตเคียงข้างทุกเจเนอเรชัน Smart Energy for Better Life and Sustainability.
สนับสนุนรายการโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน พาท่านผู้ชมไปที่ปตท.สผ.กันบ้างปตท.สผ.เขาประกาศตัดสินใจลงทุนขั้นสุดท้ายในโครงการดักจับและกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่า CCS ที่แหล่งก๊าซธรรมชาติอาทิตย์ในอ่าวไทยค่ะปตท.สผ.ประกาศตัดสินใจลงทุนขั้นสุดท้ายในโครงการดักจับและกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือ CCS ที่แหล่งก๊าซธรรมชาติอาทิตย์ในทะเลอ่าวไทยนำร่องพัฒนาเทคโนโลยี CCS ในประเทศไทยเป็นครั้งแรกเพื่อสนับสนุนเป้าหมาย Net Zero ของประเทศอย่างเป็นรูปธรรม คุณมนตรีลาวัลย์ชัยกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.เปิดเผยว่าโครงการ CCS ที่แหล่งอาทิตย์จะสามารถดักจับและอัดกลับคาร์บอนไดออกไซด์ได้สูงสุด 1 ล้านตันต่อปีเป็นโครงการ CCS แรกของประเทศไทยเพื่อช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสอดคล้องกับนโยบายรัฐซึ่งได้บรรจุโครงการดังกล่าวในแผนปฏิบัติการด้านการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศหรือ NDC Action Plan ปี 2564 ถึง 2573 นอกจากภารกิจหลักในการสร้างความมั่นคงทางพลังงานให้กับประเทศแล้วการดำเนินงานครั้งนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของปตท.สผ.ในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่ง CCS เป็นเทคโนโลยีที่มีบทบาทสำคัญทั้งในระดับประเทศและระดับโลกที่ถูกนำมาใช้ควบคู่กับเทคโนโลยีพลังงานสะอาดอื่นๆเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างเป็นระบบปตท.สผ.ได้เตรียมความพร้อมในการศึกษาและประเมินโครงการ CCS อย่างรอบด้านตั้งแต่กระบวนการคัดเลือกแหล่งกักเก็บใต้ดินที่มีความเหมาะสมไปจนถึงการออกแบบทางวิศวกรรมและการวางแผนเพื่อให้การจัดการก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นไปอย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพซึ่งคาดว่าจะใช้งบประมาณในระยะเวลา 5 ปีประมาณ 10,000 ล้านบาทโดยการดำเนินงานดังกล่าวจะไม่กระทบต่อการผลิตก๊าซธรรมชาติของแหล่งอาทิตย์ค่ะ ท่านผู้ชมคะพบกับพลังงานไทยใหญ่อุดมได้นะคะทางททบ 5 จันทร์อังคารพุธ 10:05 น.กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ